เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่กันที่เซิร์ฟ DYS City นะครับผม ซึ่งตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่ม 45 ครับ ดูคนครับ คน on ตั้ง 117 ครับ ตำรวจมี 10 ครับผม แหม เป็นเซิร์ฟที่คนเยอะมากๆ ซึ่งคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการเล่นนะครับผม แล้วก็แนะนำงานสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ที่ไม่รู้ว่ามาแล้วจะไปยังไงต่อ เดี๋ยวคลิปนี้จะสรุปไว้ให้เลยนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ เมื่อทุกคนเกิดมานะครับ ทุกคนจะมีเงินอยู่ที่ 5,000 และกระเป๋าอยู่ที่ จะมีกระเป๋า25 นะครับ ขออภัยด้วยครับ จะมีกระเป๋า 25 ครับผม จะเป็นกระเป๋าสีฟ้าเนาะ แล้วทุกคนก็จะเกิดตรงนี้ใช่ไหม เสร็จปุ๊บ ให้เรามาทำการเดินเข้าวงตรงนี้ครับ มันจะเป็นการเบิกรถ
จริงๆในคลิปที่ผมบอกว่ามันเป็นการเบิกรถนะครับผมไม่รู้ว่าผมเติมสอเสือมาทำไม แต่จริงๆมันคือรถนะครับผม เพราะฉะนั้นมันก็
เวสป้ามาครับผม ซึ่งรถอันเนี้ยเราจะถามว่าเราไปใช้ในการทำอะไร เราใช้ในการเคลื่อนที่อยู่แล้ว เนาะ ให้เรามา กด F11 ครับผม จากนั้นให้ทุกคนเลือกไปที่ตลาดครับ หรือไม่ก็ไปที่ร้านขายรถก่อน อันใดอันนึงก็ได้ครับผม แต่ที่แนะนำก็คือให้ไปร้านขายรถก่อนครับ ให้เรามาที่ตลาด อ้าว แล้วทำไมเราไปที่ตลาดก่อน ตลาดมันใกล้กว่านะ เรารถที่เราได้มาครับ มันไม่ใช่ของเราเนาะ มันเหมือนเป็นรถเช่า แต่เราไม่สามารถทำการทำอะไรกับมันได้ อย่างล็อกรถเราก็ทำไม่ได้อย่างนี้ เราเลยต้องไปซื้อรถเป็นของตัวเองก่อนในราคา 3,000 เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูนะครับผม ไป เจอกันที่โชว์รูมครับ แช่แช่ โอ้ย เกือบ เอาละครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่โชว์รูมแล้วนะครับผมนี่คือโชว์รูมของประเทศนี้เนาะ ให้เราเข้าไปที่วงตรงนี้เลย จากนั้นให้เราเข้าอีกรอบนึงครับผม นี่ที่เขาเข้ามา อันนี้ก็คือโชว์รูมของทางประเทศ DYS City นะครับผม ซึ่งจะมีรถหลายคันมากให้เราได้เลือกใช้ อย่างที่ดีๆเลยก็จะเป็นจำพวก GTR R35 อะไรประมาณนี้ครับผม นี่ มีรถหลายคันให้เลือกเลย นี่ แต่ที่เราจะซื้อจริงๆก็คือรถคันนี้ครับผม คันนี้เลย f a c t i o หรือที่ภาษาในประเทศนี้ที่เขาเรียกกันก็คือ e-pop นะครับผม ให้เราซื้อมาเนาะ จากนั้นให้เรา ไปที่กระดาษของเราครับผม นี่ลงรถของคุณกด E ไปเลยครับปั๊บ จากนั้นให้เราเลือกทำการเลือกรถออกมาเลยครับผม เรียกรถออกมา เสร็จแล้วครับผม ให้เราไปที่ตลาดครับ นี่ไปที่ตลาดเลยกด F11 ดูได้ ไปยาวๆครับผม เอาละครับแล้วเราก็ถึงตลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม จากนั้นครับให้เราเดินมาที่ NPC ตัวนี้เลยครับ ร้านขายอุปกรณ์ครับ ให้เราซื้อโทรศัพท์มา1เครื่องครับในราคา 1,000 บาท เสร็จปุ๊บให้เราเดินมาที่ฝั่งตรงข้ามของตลาดครับผม มันจะมี NPC ที่มีป้ายอยู่ด้านหลังยืนอยู่มันก็คือภารกิจรายวันครับผม เสร็จปุ๊บให้เราทำการเลือก quest ที่เป็นแนวจำพวก เก็บเนี่ยอย่างเก็บหัวไชเท้า process น้ำส้ม ให้เราใช้จำพวกอย่างนี้เอา ถามว่าทำไม อย่างถ้าเป็นอาบน้ำนะไหมใช่ไหมครับ เราก็ ต้องอาบ4ครั้ง ซึ่ง จำนวนเนี่ย มันเป็นจำนวนเงินที่ค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าทำ quest เสร็จ1รอบเราไม่รู้ว่าเราจะได้เท่าไหร่ แต่ขั้นต่ำจะได้อยู่ที่500ไม่ก็400 ขึ้นเนี่ยแหละ
Wow.
เนาะ เสร็จปุ๊บถามว่าใครจะรับก็รับได้นะ คือเหมือนเวลาเราทำงานไปเรื่อยๆขีดเห็นขีดตรงนี้หลอดไม่ใช่ขีดขออภัยครับมันคือหลอดเนาะ จะมีหลอดอาหารหลอดน้ำ การนอนแล้วก็การอาบน้ำเนาะ ถ้าหลอดพวกนี้หมดผมไม่แน่ใจนะว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะผมก็ไม่เคยลองให้มันหมดเหมือนกัน ก็พยายาม save ไว้แล้วกันว่าถ้าเกิดมันหมดขึ้นมามันก็อาจจะส่งผลเสียต่อเราเนาะ นะครับผมพอเรารับ quest เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ทำงานที่เขาให้มาอย่าง ที่ผมได้มาเมื่อกี้จะเป็น เก็บหัวไชเท้า50ใช่ไหมอย่างของที่ผมจะทำเป็นหัวไชเท้า50เนาะ เราก็ไปเก็บหัวไชเท้าที่ตรงนี้ครับผมนี่ตรงนี้ แต่ละงานมันก็จะอยู่แตกต่างกันไปเนาะ ในแต่ละที่เลยของแต่ละ quest อย่างของผมที่ผมจะทำจะเป็นหัวไชเท้า พอเราทำหัวไชเท้าเสร็จปุ๊บ เราก็ไป process เลย process ยาวๆ จากนั้นเราเอามาขายที่ตลาดครับผม ซึ่งราคาของสามารถเช็คได้ที่โทรศัพท์ครับผม โทรศัพท์กด F2 ดูมานะครับ เห็นไหม อันนี้คือ หัวไชเท้าที่ process เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ให้เรามา เพื่อเมื่อเราทำงานอะไรเสร็จแล้วครับให้เรามาที่ quest เหมือนเดิมครับผม แล้วมันจะมีขึ้นให้เรากดรับของครับเมื่อเรารับมา สิ่งที่เราจะได้มาเลยก็คือเงินกับ Job EXP ครับผม เงินจะได้อยู่ราวๆ500ครับ ส่วน Job EXP ได้มาอ้าวเราจะไปทำอะไรล่ะ มันจะได้อยู่ประมาณ150ครับผมประมาณนี้ไม่ก็250 Job EXP สามารถมาเรียนรู้ทักษะได้ตรงนี้ครับผม อย่างที่เขานิยมกันจะเป็นจำพวก ทักษะตกปลาครับถามว่าทำไมเดี๋ยวผมจะไปอธิบายให้ต่อจากนี้เลย เนาะ จากนั้นครับเมื่อเราทำงานไปเรื่อยๆครับผมให้เราไปซื้อรถ20โลครับหรือไม่ก็40โลเลยก็ได้ถ้าคุณ พยายามหรือ ถ้าคุณแบบรีบร้อนจริงๆคุณก็ซื้อ20โลมาก่อนก็ได้ มันใช้แทนกันได้ครับแต่20โลมันก็จะช้ากว่า ที่กว่าจะได้40โลที่เราจะใช้จริงๆก็คือ40โล ขออภัยด้วยนะที่ว่าผมอาจจะพูดวนไปวนมา แต่ถ้าเราได้20โลมาข้อดีอยู่อย่างครับผมเราสามารถทำงานรอบเมืองได้การทำงานรอบเมืองคืออะไร กำไรอะไรล่ะก่อน <laughs> คืออะไรนะครับผมการทำงานรอบเมืองเนาะ คือการที่ว่าอย่างสมมติเนาะ ที่เราจะยกตัวอย่างให้จะเป็น งานของนี่ซีฟู้ดสลัด ซีฟู้ดสลัดใช้อะไรมั่ง ในการทำเนาะเห็นราคามันสูงนี้ไม่ใช่ว่าจะทำง่ายๆนะทำยากอยู่นะ สิ่งเราต้องใช้นะครับผมจะเป็น กุ้ง มะเขือเทศ แล้วก็ปลาหมึกครับผม และเรา เอามา process ที่ตลาดครับ มันจะเป็นรูปอย่างนี้เลยเดี๋ยวผมเอาให้ดูเนาะ นี่คือจุดผสมอาหาร อย่าง ของ นี่ vegetable สลัดหรือผักสลัดนั่นเองนะครับผมก็จะไปผสมอยู่ตรงนั้นเหมือนกันอัตราก็คือ1ต่อ1ครับ อย่างสมมติคุณมี อย่างที่ผมบอกเลยก็คือปลาหมึก1กุ้ง1มะเขือเทศ1คุณก็จะได้ซีฟู้ดสลัดมา1ครับผม แต่ถ้าคุณไป process อย่างสมมติเนาะ เราเก็บหัวไชเท้าอยู่ แล้วเราจะไป process ที่นี่ อัตราก็คือใช้2ต่อ1ครับซึ่งมันจะมี process อยู่ตรงจุดเก็บอยู่1ที่ ซึ่งไอ้พอหลังเรา process ของตรงนี้เสร็จอะเราก็ต้องไป process ตรงนี้ต่อ เพื่อที่ว่าเราจะเอามาขายที่ตลาดหรือไม่ก็เอามาผสมอาหารได้ครับผม เดี๋ยวนี้พูดติดๆขัดๆไว้ เนาะเสร็จปุ๊บถ้าเกิดว่าเราอยาก ซื้อ20โลก่อนผมมีงานที่แนะนำอยู่ ไม่กี่อย่าง20โลนี้อยู่ราคาที่ 30,000 นะครับผมตีรวมให้ ส่วน40โลจะอยู่ที่ 50,000 ครับผม เดี๋ยวเราเดินออกมาก่อน เดี๋ยวผมจะอธิบายให้เนาะว่า ทำไมซื้อ 20 โลแล้วมันถึงได้งานเยอะกว่าหนึ่งเลยครับที่เก็บมันเพิ่มครับผม อ๋อผมลืมพูดว่าเราต้องซื้อกระเป๋า 35 ก่อนช่วงต้น พอซื้อกระเป๋า 35 เสร็จให้เราทำงานอย่างเงี้ย เรื่อยๆจนเราซื้อรถครับ รถ20 โลหรือ 40 โลก็ได้ครับผม เมื่อเราได้รถมาแล้วเนี่ยงานที่ผมแนะนำเลยก็คือ ขายตรงกับสภาครับผมอ้าวทำไม ผมถึงเรียกว่าขายตรงกับสภาล่ะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ ปั๊บ นี่คือราคารับของของสภาครับ ของสภาเราถามว่าเราเอาไปขายตรงไหนนี่ตรงนี้เลย อยู่ตรงนี้ อ้าวทำไมตรงนี้เขียนธนาคารอ๋อ อันนี้นายกน่าจะทำผิดนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านสภาเลยครับผม โอเคเราก็ถึงสภาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อู้รถอะไรอ่ะ เบนซ์ปะน่าจะใช่ <coughs> นี่นะครับผมเมื่อเรามาถึงสภาแล้วนะครับผมมันจะมี ตัวแทนของสภาหรือเจ้าหน้าที่สภาอยู่ตรงนี้นะครับผม เราสามารถพูดคุยกับเขาได้เลยว่า รับเหล็กอย่างสมมติตอนนี้มันปิดเหล็กไปแล้วแต่เราถ้าเกิดว่า ยังรับเหล็กอยู่เราก็ถามไปเลยว่ารับเหล็ก อยู่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าเขาปิดรับแล้วเดี๋ยวเขาจะบอกเรามาเองถ้าเกิดปิดแล้วก็ขอแสดงความเสียใจด้วยเงินของคุณก็จะตกไปอยู่ที่ตลาดแล้วนะ คุณก็ต้องไปขายกับตลาดเอาซึ่งราคามันก็โหลดเยอะนะ ถ้าเกิดขายกับสภาเนี่ยมันจะคุ้มกว่าครับผมเลยแนะนำว่าให้ขายตรงกับสภาจะดีกว่าเยอะเลย ส่วนต่อไปงานที่2ครับผมที่ผมแนะนำ ก็คือทำงานรอบเมืองครับผม ผมได้พูดไปแล้วเนาะว่าทำยังไงอะไรยังไง ซึ่งจุดเก็บมันนะครับที่ผมบอกว่ารอบเมืองคือมันรอบเมืองจริงๆครับผม อย่างของซีฟู้ดสลัดเนาะมันเก็บกุ้งเสร็จใช่ไหมครับผมจะเริ่มเลยนะ ที่ผมเริ่มทำสมัยตอนนี้เลยเนาะเอาปัจจุบันเลยที่ผมทำก็คือจะเก็บกุ้ง เสร็จผมไป process กุ้งตรงนี้ จากนั้นเราขี่ออกมายาวๆเลยครับแล้วไปเก็บปลาหมึกตรงนี้ครับผม เสร็จปุ๊บเราขี่ออกมาก็ไป process ตรงนี้เลยครับ จากนั้นเราขี่ไปมันก็มีมะเขือเทศตรงนี้ใช่ไหมที่เราต้องใช้เราก็ไปตรงนี้ แล้วมา process ตรงนี้อีก จากนั้นครับเราก็กลับมาที่ตลาดครับผมเพื่อมาผสมอาหารแล้วก็ขายที่ตลาดครับ เห็นไหม ว่ามันจะเป็นแบบ เหมือนวงกลมเลยมันจะเป็นวนลูปอย่างนี้เลยเนี่ย ถามว่ามันคุ้มไหมผมว่าคุ้มนะคุ้มกับการที่คุณต้องไปนั่งตกปลาเฉยๆแต่ว่า มันก็ขึ้นอยู่กับ แต่ละคนด้วยครับว่าชอบทำงานแนวไหนแต่ที่ผมแนะนำก็คือจะเป็นอย่างแบบนี้เพราะว่ามันได้เงินเยอะกว่า ถ้าคุณขยันเนาะโอ้ เกือบ นะครับผม เสร็จปุ๊บ พอเราทำงานจนเก็บตังค์ได้ 90,000 ให้เราไปที่โชว์รูมครับผม เจอกันที่โชว์รูม มาเอ้ย ฮันแน่ โอเคครับเราก็ถึงโชว์รูมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เข้าเหมือนเดิมเลยครับผม เสร็จปุ๊บเราเข้าวงที่เดิมครับ กดไปเรื่อยๆจนกว่า เราจะเจอนี่ ที่เราต้องการครับ คือเรืออ้าวซื้อเรือมาทำไมอ่ะ เพื่ออะไรนั่นนะครับเราจะมาตกปลาน้ำลึกกันครับผม อ้าวทำไมต้องตกปลาน้ำลึกอ่ะตกน้ำตื้นมันก็ดีอยู่แล้วไม่ใช่หรอ ไม่ครับผม ที่ผมแนะนำตอนนี้ถามว่าทำไมคุณเห็นตรงนี้ไหมนี่ละคือราคาของเนาะ Snakehead Fish แล้วก็ปลานิลแล้วก็ปลาแซลมอนนี่คือจุดที่เราสามารถตกได้ตาม ชายหาดทั่วไป หรือผมขอเรียกว่าปลาน้ำตื้นละกันส่วนปลาน้ำลึกที่เราจะตกได้จะเป็นจำพวกแซลมอน ฉลามแล้วก็วาฬ ซึ่งระยะเวลาในการตกนั้นเท่ากันเลยก็คือ20วิที่ผมเคยจับมานะประมาณ20วิ มันจะได้เงินจำนวนมากเลยครับผม
Nice.
ส่วนสายเติมก็ง่ายๆเลยครับ คุณไปที่แฟนเพจของประเทศ DYS ก็ได้ครับในการรับซื้อเงินเขียวมาซื้อนู่นซื้อนี่หรือไม่คุณอาจจะเติมกับทางนายก หรือไม่ก็สภาเนาะผมไม่แน่ใจเพราะว่าผมไม่ได้เป็นพวกสายเติมนี่กดไปที่ตรงนี้ได้เลยเมื่อเราเติมเสร็จมันจะเข้าเราอยู่ในระบบเราก็สามารถเลือกได้เลยอย่างเราจะเอากระเป๋านี้กระเป๋า45ช่องราคา 1,500 เครดิต rate ผมไม่แน่ใจนะสามารถไปเช็คได้ที่แฟนเพจได้เลยเนาะ กับ Discord เดี๋ยวผมจะทิ้ง Discord กับตัวเพจไว้ให้ใต้ description ละกัน <coughs> เดี๋ยวผมจะสรุปนะครับว่าเราต้องทำอะไรกันบ้างหนึ่งเลย เราเบิกรถเวสป้าที่ สนามบินเนาะที่เราเกิดมาทีนี้เราก็จะได้กระเป๋า25มาด้วยเราก็ใช้อย่างนั้นอะทำงานไปเรื่อยๆจนเราซื้อ20โลหรือ40โล เสร็จปุ๊บเราก็ทำงานเนี้ยเรื่อยๆจนเราซื้อเรือ พอซื้อเรือเสร็จปุ๊บ เราก็ทำงานต่อไปเพื่อที่เราจะซื้อในสิ่งที่เราอยากได้ เช่นรถ เอาไปทำงานดำต่างๆ มั่งอ้อผมลืมอธิบายไปเนาะ งานแต่ละงานใช้อุปกรณ์ไม่เหมือนกันนะครับผม โอเค และนี่ก็คือบทสรุปการแนะนำแนวทางต่างๆ ในการทำงานของ ผู้เล่นใหม่นะครับผม ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการทำงานครับ ถึงมันจะเป็นนรกก็เหอะ